มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซน่าของเรือสแกนพบบางอย่าง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิร่วมกตัญญู ลงสำรวจใต้น้ำ เพื่อค้นหาร่างของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ซึ่งพลัดตกเรือสูญหาย ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบวัตถุต้องสงสัย ห่างจากท่าเรือพิบูลสงคราม หนึ่ง จังหวัดนนทบุรีประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ เบื้องต้นหลังรับแจ้งได้ส่งนักประดาน้ำจำนวน ห้า นาย ลงสำรวจพื้นที่ พร้อมนำเครื่องโซน่าซึ่งเป็นเครื่องมือสำหรับตรวจหาวัตถุใต้น้ำไปช่วยค้นหาด้วยค่ะ สำหรับการค้นหาในช่วงกลางคืนนี้ เจ้าหน้าที่ยังคงดำเนินการต่อเนื่องนะคะ ทั้งการติดตั้งไฟส่องสว่างและปรับแผนค้นหาผิวน้ำ แทนการงมหาร่างใต้น้ำ เบื้องต้นการรับแจ้งนี้เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบก่อนว่าวัตถุดังกล่าวคืออะไรค่ะ พบวัตถุใกล้ท่าเรือจุดแตงโมตกนะคะ ทีมค้นหาใช้เครื่องโซน่าสำรวจ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณแตงโม แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ